อันนี้ใช่ไหมครับพี่ชีพ
ใช่ค่ะ
อันนี้คือไข่ไก่ดินอินทรีย์นะฮะที่เราจะสร้างศักยภาพให้มันมีคุณค่ามากขึ้นนะครับ
ไข่ค่ะไข่ไก่คอกดินอินทรีย์ ใช่ค่ะ
ครับ
ไข่ไก่ดินอินทรีย์เนี่ย มีเป็นไข่ไก่ที่สุขภาพนะคะทุกคนเกิดมาจากดินน้ำลมไฟใช่ไหมคะมีอากาศหายใจแต่พืชผัก ก็กินดินเป็นอาหารฉะนั้นคนจะกินดินไม่ได้เหรอในเมื่อเป็นดินบริสุทธิ์นะคะจากการที่อดีตท่านผู้ว่าท่านหนึ่งถามมาว่าควรจะทำไข่ไก่คอกดินอินทรีย์เราก็เลยมาพัฒนาสูตรโดยที่ว่ามาคุยกับทีมงานทีมงานก็ยินดีรับนะคะยินดีที่รับก็เลยให้หลานสาวเนี่ยที่จบทางด้านฟู้ดไซน์ของมหาลัยเกษตรศาสตร์พัฒนาสูตรขึ้นมาเราพัฒนามา500แผงแล้วนะคะการที่500แผงเนี่ยตกเดือนละ100แผงนะคะเราก็แจกมั่งขายบ้างแต่เพื่อนๆที่กินนะคะเพื่อนจะขอซื้อแต่ที่แจกไปแล้วทุกคนจะขอซื้อทั้งนั้น จะนุ่มนวลการทำไข่ไก่คอกดินอินทรีย์เนี่ย สามารถที่จะกินได้ตั้งแต่3วันจนถึง30วันนะคะเริ่มทอดเริ่มต้มเริ่มเจียวเริ่มดาวได้หมดนะคะนอกจากนี้เรายังทำ เขาเรียกว่าบัวลอย นะคะบัวลอยไข่เค็มหวานรสอร่อยมากนะคะอยากให้ทุกท่านทดลองนะคะการทำไข่เนี่ยต่อไปเกิดโรคอะไรระบาดแต่ทุกบ้านมีไก่นะคะสามารถเก็บไข่ไว้ได้กินทั้งครอบครัวนะคะ ไข่จะไม่เสียหายนะคะอย่าไปทิ้งบางคนไข่เหลือก็เอาไป ทุบแตกใส่ต้นไม้บ้างไม่ใช่ค่ะท่านสามารถทำแล้วก็แจกจ่ายให้คนอื่นไปทำได้ท่านใดอยากจะเรียนรู้ให้มาเรียนรู้ได้ที่สุรัตติการชีพฟาร์มป่าตาลลพบุรีโดยติดต่อมาทางของฟาร์มของเราหรือติดต่อมาทางเทศบาลตำบลป่าตาลนะคะเพราะของเทศบาลตำบลป่าตาลเนี่ยจะเป็นหน่วยงานที่ช่วยเราด้านการประชาสัมพันธ์และก็ดูแลผลิตภัณฑ์ของเรานะคะจะช่วยเหลือเรานะคะนอกจากนี้นะคะบอกตรงว่า เป็นสิ่งที่ดีสำหรับประเทศไทยของเรานะคะที่วิสาหกิจชุมชนน้องใหม่ซึ่งเกิดเมื่อเดือนมีนาคม 63 นี้ ทำผลิตภัณฑ์ใหม่ซึ่งไม่มีเหมือนใครในประเทศไทยนะคะเป็นสิ่งที่เริ่มขึ้นจาก โควิด-19 นะคะนี่แหละค่ะ เป็นสิ่งที่เราภูมิใจมากแล้วก็วิสาหกิจชุมชนสุรัตติการชีพฟาร์มป่าตาลพร้อมกับเทศบาลตำบลป่าตาลมีความภูมิใจของเราจดทะเบียนแล้วนะคะโดยที่ทางอำเภอเมืองนะคะพัฒนาชุมชนอำเภอเป็นหน่วยงานที่จดทะเบียนให้เรานะคะ
นี่ก็คือ นะครับความเป็นไปเป็นมาของวิสาหกิจ นะครับวิสาหกิจชุมชนสุรติการฟาร์มนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งถือว่าเป็นแห่งแรกของตำบลป่าตาลนะครับและเราก็ได้ สร้างนะครับประดิษฐ์ผลิตกรรมขึ้นมาเป็นไข่เค็ม
ค่ะ
ไข่ไก่เค็มนะฮะเป็นไข่ไก่นะฮะเน้นย้ำนะครับไข่ไก่เค็มดินอินทรีย์นะครับซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ใน
ของประเทศไทยเลยล่ะ
ของประเทศไทยนะฮะอันนี้ทางพี่เจฟทางเราขอ confirm หรือยืนยันว่าเป็นผลิตภัณฑ์แรกนะครับที่เกิดจากตำบลป่าตาลและเป็นผลิตภัณฑ์แรกของประเทศไทยเรานะครับ
ใช่ค่ะ
นะฮะทุกท่านอาจจะ สนใจนะครับก็ติดต่อมาทางสุรติการฟาร์มขอทราบเบอร์โทรหน่อยนะครับ
ค่ะ 081-206-5230 นะคะแล้วก็ 064-283-8909 ค่ะ
ครับหรือติดต่อมาที่เทศบาลตำบลป่าตาล
8 ค่ะใช่ค่ะเทศบาลป่าตาล
จังหวัดลพบุรีได้เลยนะครับนอกเหนือจาก
ค่ะ
กิจกรรมทางด้านผลิตภัณฑ์ไข่เค็มไข่ไก่เค็มเนี่ยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
พี่ชีพยังมีกิจกรรมด้านอื่นอีกไหมครับ
ค่ะของฟาร์มเราจะมีทีมงานอยู่นะคะอันดับแรกนะคะเรามีการปลูกพืชผักอินทรีย์ค่ะ พืชผักอินทรีย์ซึ่งคุณพ่อทำมานานเราก็ต่อยอด 40 ถึง 50 ปีนะคะในพื้นที่นี้นะคะเรามีทำปุ๋ยมูลไส้เดือนเองนะคะเรามีการเลี้ยงตัวไส้เดือน แอฟริกันทำปุ๋ยเรามีตัวไส้เดือนสำหรับไก่ชนมีตัวไส้เดือนสำหรับเลี้ยงปลานะคะ ก็มีผลิตภัณฑ์ที่เราอยู่ในฟาร์มของเรานอกจากนี้ก็ยังมี ท่านเห็นไหมคะไข่เค็มของเราจะมีแกบนะคะเรามีเตาเผาแกบเองเพราะว่าการใช้แกบของเราเนี่ยต้องใหม่สดนะคะไม่มีเชื้อราไม่มีอะไรทั้งนั้นที่จะเข้าไป เจือปนกับไข่ของเรานะเรามีการเผาถ่านค่ะเผาถ่านเพื่อลดค่า PM 2.5 ใช่ไหมคะลดค่าฝุ่นละอองนะคะแล้วก็มี หลายตัวที่เราเริ่มทำมีอาหารปลอดภัยนะคะก็คือนอกจากไข่แล้วเรายังมีกะหรี่ปั๊บไส้อินทรีย์นะคะปั้นขิงไส้อินทรีย์นะคะซึ่งเราทำมานานแล้วนะคะแล้วก็นอกจากนี้เป็นภูมิปัญญาใหม่ซึ่งเราทำน้ำสปาเท้าค่ะซึ่งเอาไปให้ทางเทศบาล ช่วยให้คนชรานั่งแช่เท้านะคะ แล้วคนชรา พอใจมากบอกหายปวดขาเลยนั่งแช่เมื่อกี้ครึ่งชั่วโมง เดินได้เลยลงจากบันไดได้เนี่ยค่ะก็คือบอกตรงว่าการน้ำแช่การทำน้ำสปาเท้าหรือน้ำสมุนไพรแช่เท้าของเราทำจากพืชผัก 9 ชนิด ใช้เวลาทำอยู่ 6 เดือน ถึงเราจะใช้ได้ 1 เรา ก็เหมือนกับเราให้ไส้เดือนกินจากพืชผักอินทรีย์ เริ่มตั้งแต่ขาดน้ำทุกอย่างเราต้องทำให้ตากแห้งแล้วเอาไปหมักนะคะ ให้น้ำออกแล้วเราก็ให้ไส้เดือนกินก็มีข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ อันดับแรกหญ้าคา บ้านเรามีหญ้าคาเยอะ แต่ก่อนเราคิดว่าจะทำทิ้งแต่ไม่ใช่ค่ะ ตอนนี้คนมาขอเช่าพื้นที่ทำหญ้าคา เพราะว่าหญ้าคามีประโยชน์ เราก็เลยไม่ขายเราก็ปล่อยให้มันรกแล้วเราก็ขุดรากหญ้าคามา เพื่อทำยาสปาเท้านะคะ ให้ไส้เดือนกิน วิธีการทำถ้าท่านอยากทราบต้องมาเรียนรู้ แล้วท่านอยากจะรู้ว่าการสปาเท้าเนี่ยสามารถ ใช้ได้จริงไหม เราแขนขาเราไม่ปวดไม่เมื่อยได้ ไม่ปวดไม่เมื่อยตามที่เราพูดคุยไหม ก็ให้มาที่สุรัตติการฟาร์มนะคะ หรือติดต่อทางเทศบาล เพราะว่าทางเทศบาลของเราเนี่ยทำกิจกรรมร่วมกัน